สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Super Rich รวยได้ด้วยตนเองนะครับดำเนินการโดยผมไพรัตน์ศรีนครินทร์นะครับแล้วก็
ค่ะ และดิฉันวารุณีสินทองน้อยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราจะพามาเปิดประตูสู่เส้นทางการเป็นเศรษฐีกันค่ะ
ครับ
และง่ายๆนะคะกับการเข้ามาติชมรายการของเรา
ครับ
โดยพิมพ์ SMS นะคะ ส่งมาที่เบอร์ 4221309 นะคะ
ครับผมวันนี้แขกรับเชิญเราเป็นใครครับ
คุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วใช่ค่ะแต่อาจารย์คะวันนี้จะเป็นอีกโมเดลหนึ่ง
คุณหน้าคุณตาอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ ครับ
ในการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ
งั้นเราสวัสดีอาจารย์หลุยส์กันก่อนดีไหมครับ
ครับครับ
อาจารย์
สวัสดี
สวัสดี
วิสวัสดีค่
ครับอาจารย์หลุยส์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับผมก็คุณหน้าคุณตากันนะครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นเสื้อผ้าแล้วนะครับก็เป็นสีส้มนะฮะ
เห็นว่า ส้มส้ม
ครับ
แล้วก็วันนี้คืออะไรครับโลกอีคอมเมิร์ซเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแต่ได้ข่าวมาว่านอกจากการทำ
นะครับ
eBay ที่ยิ่งทำยิ่งรวย ใครทำก็รวยอยู่แล้ว ยังมีอีกหนึ่งโมเดลที่อาจารย์หลุยจะพามาแนะนำวันนี้
ครับ ก็คือครับ
อะไร อะไรคะ
คือ
แนะนำหน่อยครับอาจารย์
อาจารย์วันนี้
ครับเขาคือเว็บไซต์ alibaba.com
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ใช่แล้ว
แล้วอาจารย์หลุยคะแล้ว
ซึ่งเป็นเว็บ ขายส่งครับ
อาลีบาบา
ครับ
คืออะไรบางที
โอ้โ
เออ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยมา
ห
เออ
จากค่ายไหนอินเดียหรือเปล่าคะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็มาจากจีนครับมาจากจีน
จีนนะ
<laughs> โอเคครับ
อะไร
<laughs> ออกเนั่นเลย
โอเคครับ
งั้นให้อาจารย์หลุยแนะนำดีกว่าเนาะอา
ครับ ครับ
เออไปยังไงมายังไงเกิด
ลีบาบาคืออะไร
ก็
เมื่อไหร่แล้วคือใครคืออะไร
อาลีบาบาเป็นเว็บไซต์ของจีนเป็นเว็บไซต์ของbusiness to business ก็คือ
ค่ะ
ขายส่งนะครับระหว่างจากธุรกิจไปธุรกิจหนึ่งซึ่งต่างจาก
ครับ
eBay eBay เป็นเว็บไซต์ขายปลีกเหมือนกับว่า
ครับ
customer to customer นะครับ
ครับ
ครับก็คือจากลูกค้าหนึ่งไปลูกค้าหนึ่งก็คือ
อืม
ครับ
house to house จากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้คือโมเดล
ครับ
eBay
อันนั้นคือ eBay แต่
อ่า
ทีนี้
ของ Alibaba นี่เป็นขายส่งเลยครับล็อตใหญ่ๆซื้อเป็นตู้คอนเทนเนอร์ซื้อกันแบบนี้เลย
ครับ
อืม
ครับครับ
แล้วอาจารย์คะใครล่ะคะที่สามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับอาลีบาบาได้อย่างถ้าบางท่านอยู่ในโมเดลที่เป็นงานประจำไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองไม่ได้เป็นผู้ผลิตว่างั้นเถอะสนใจเข้ามาร่วมธุรกิจมาทำธุรกิจกับอาลีบาบาได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
ทำได้ทุกคนครับมี
ทุกคนนะคะ
Alibaba นี่สามารถสมัครได้มี
ครับ
free member ก็คือสมาชิกที่ไม่ต้อง
อืม
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียม
ครับ
เรียกว่าไม่มีค่าใช้
เลยนะครับ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยก็เป็น
จ่าย
free member นะครับเป็นเหมือนกับการทดลองนะครับขั้นแรกก็จะลงสินค้าได้
อืม อืม ครับ
50 รายการ
ครับ
50 รายการ
50 รายการ
คือคนธรรมดาก็มาทำได้
ได้ครับ
เริ่มจากง่ายๆก่อน
50รายการนี้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับ
โหนี้ คนไทยชอบมากเลยนะ
ครับก็
เรื่องนี้นะ
แล้ว
คนก็
ครับ
เริ่มจากเล็กๆได้ไหมคะหรือต้องเป็นคอนเทนเนอร์ไปเลย
โอเค โอ
อ๋อ้เริ่มจากเล็กๆได้ครับ
สำหรับมือใหม่อะอยากจะเข้ามา
ครับ
ได้
เริ่ม
ก็บางคนขายก็สมมติว่ารถเล็กก็มะม่วง5ลูกอะไรอย่างเงี้ยมะม่วง
อ่า
เฮ้ย
คนไทยนะฮะ
นี่ขายส่งกันแล้วหรือนี่
ขายส่งแล้ว
มะม่วงห้าลูก
มะม่วงห้าลูก
ก็มีคนลง มะม่วงมหาชนกอะไรอย่างเงี้ย5โลก
โอ้ อาจารย์เล่าให้
อ่าลูก
นะครับ
เราฟังหน่อยมะม่วงห้าลูก
เออ ขายได้
คือในอาลีบาบาเนี่ยนะครับคุณจะทำรายได้จากการซื้อก็ได้
ครับ
จากการขายก็ได้
ค่ะ
ครับ
เมืองจีนเนี่ยนะครับผลิตของอยู่มากมายนะครับถ้ารีรู้นะนั้น
ค่ะ
ครับ
เราซื้อของจากเมืองจีนเนี่ย
ครับ
มาขายทั่วโลกได้เลยนะครับ
ซื้อได้ขายได้
หรือว่าขายในเมืองไทยก็ได้ก็ทำกำไรได้
ครับ
ถ้าเราอยากเข้ามาร่วมทำอาลีบาบาอย่างนี้มาทำธุรกิจอาลีบาบาเราต้องมีความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะก่อนที่เราจะเข้ามา
ครับ
ความรู้ส่งออกนำเข้า อะไรอย่างเงี้ย
ก็
ครับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ
เวลาเริ่มต้นนี้ต้องเป็นบริษัทนะครับ
เริ่มต้น
หรือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านิติบุคคลไหม
ก็ยังไม่จำเป็นครับ
อ๋อ
ครับถ้าเราเริ่มต้นเป็น free member แต่ว่าเวลาสมัครเป็นGold
ครับเป็นแบบมืออาชีพ
Supplier หรือครับซึ่งอาลีบาบาตอนนี้สำหรับเมืองไทยนี่โชคดีมากๆนะครับ
ครับ
ก็
ยังไงคะอาจารย์
อาลีบาบา ที่เมืองจีนเนี่ยก็มาติดต่อทางเราบอกว่าสำหรับเมืองไทยนี่เขาโปรโมทให้เลยครับปกตินี่นะ
พิเศษ
Gold Supplier ต้องเสีย
ครับ
ค่าใช้จ่ายปีหนึ่ง 2,999 เหรียญ
ขนาดนั้นเลย
ก็ประมาณแสนไหมคะเป็นเงิน
ครับ ต่อปีนะครับ
แต่การที่เขามี
ไทย
เกือบแสนเลยครับ
สมาชิกเยอะขนาดนี้แปลว่าแต่ละคนได้ผลตอบรับดีมาก
ครับ ดีมากครับบางคนสมัครสมาชิกต่อเนื่องกันถึง10
อ่า
ปีเลย
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าถ้าเริ่มต้นก็สามารถมี
ครับ ครับ
free account ลงของได้50ชิ้น
ครับ
ครับ
แต่ถ้าทำไปสักพักเริ่มมีรายได้เข้ามาอยากที่จะขยับเป็น professional ก็
ใช่แล้ว
คือเป็น Gold Supplier
Gold
ครับ
คือโดยจ่ายเงินที่เท่าไหร่นะคะประมาณ100,000
Supplier
บาท
2,999 เหรียญ
2,999 เหรียญแต่ถ้าเป็นคนไทยเท่าไหร่คะ
ครับ พิเศษหรือเปล่าครับ
พิเศษครับเฉพาะ
มากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
คนไทย เป็นการทดลอง
อ๋อ
น้อยกว่าครับเดี๋ยว
น้อยกว่า
299 เหรียญเท่านั้นครับ
ฮะ
ฮะ
เหลือแค่10%ของที่
299
ครับ
คนทั้งโลกเขาจ่ายกัน
เป็นการโปรโมชั่นสำหรับคนไทย
เฉพาะไทยแลนด์
โอ้โห
ครับ
เท่านั้นเฉพาะไทยแลนด์เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นครับ
เคยได้ยินอาจารย์หลุยแกแอบกระซิบบอกว่าแกมีความประทับใจมากเลย
ว้าวว้าวว้าว
ฮะ
ในการซื้อของจากเรือบาร์ด้วยเพราะเมื่อกี้เราพูดเรื่องขายนะมะม่วงขายได้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เคยซื้อมาแล้วเป็นไงมั่ง
ซื้อของเคส iPhone
เคส
เคส iPhone
อ่า
iPhone
อ่า
ขายอยู่เท่าไหร่ครับที่เมืองไทย
เมืองไทย
หลากหลายราคาเนาะ
299 399 599
อืม
500บาทก็มีนะครับครับ
ก็เคยมีนะ อ่า
อืม
ครับ
ปรากฏว่า
แบบเดียวกันเด้
แบบเดียวกันเลยนะครับไปดูในอาลีบาบานะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
อาจารย์เอาภาพมาประกอบด้วยใช่ไหมอ่
ภาพมาประกอบเลยครับ
อ๋อ
า
ราคาจะตกอยู่ประมาณ
ครับ
22 บาท
22
2 บาท
22 บาท
บาท
ใช่ครับต้นทุนนั่นคือเท่านั้นเลย้ครับ
โอ ย
จะขาย 200-300บ้านเราเนี่ยเหรอคะ
22 บาท ครับ
299 399 อ่า
อ่า
20 บาทแค่ฟังตรงนี้ก็
ครับ ใช่แล้ว
ร้อนแล้วค่ะเห็นโอกาสทางธุรกิจเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆ
ครับ
ครับ
ที่แต่เราเชื่อว่าต้องมีรายละเอียดที่มากกว่านี้แต่
ใช่แล้ว
ด้วยความที่เนาะเรามีข้อจำกัดเรื่องเวลาแล้วถ้าผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
อยากที่จะมาเอาข้อมูลตรงนี้ให้ลึกให้ละเอียดลงไปอีกต้องทำไงคะอาจารย์
ครับ ครับ
โอ้
เรามีอบรมด้วยใช่ไหม
ก็ เรามีอบรมควรจะมาอบรมก่อนเลยนะครับ
อ่า นะครับ
การที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยแล้วไปทำเองคุณเสียเวลา
ครับ
นะครับแต่เรามีประสบการณ์ด้านนี้เนี่ยคุณสามารถมาทางลัดได้เลยนะครับ
อ๋อหาผู้รู้ดีกว่า
คือแทนที่จะเดินไป
ใช่
ทางด่วนเลย
มาทางด่วนครับ
เรียนรู้เลย
เสียค่าทางด่วนนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็
ครับ เสร็จแค่นี้ โอเค นะครับสรุปง่ายๆอาจารย์หลุย
ต้อง นะ
ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับก็คือว่าอาลีบาบาเนี่ยเป็นเว็บขายส่ง
ครับ
ก็คือซื้อกันเป็นล็อตๆเป็นอย่างน้อยๆเป็นกล่องๆว่างั้นเถอะ
อ่า ครับกรณีเป็นคนขายมั่ง
อ่า
นะกรณีเราขายเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีคนสั่งมาเขาเรียกว่า AliSource Pro เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราสามารถที่จะหา ลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับ
ครับ
ยังไงคะอาจารย์สั้นๆได้ไหมคะ
เออ
ยกตัวอย่างเราขายมะม่วง
ค่ะ
ครับ
เราอยากขายมะม่วงเราเข้าไป AliSource Pro เราพิมพ์คำว่า Mango นะครับ
ดูว่าทั้งโลกมีใครอยากได้มะม่วงบ้าง
ทั้งโลกนี้มีคนอยากได้มะม่วงอยู่เยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลยครับ
ครับเยอะมากเลย
แบบผมหาไปวันนี้เจอเลยไหม
หลายประเทศเลยครับ เจอทันที
เจอทันที
ฮะ
ยังไงคะอาจารย์เรียกว่า
หาชั่วโมงนี้เจอชั่วโมงนี้เลยครับ
ครับ
เรียกว่ามีคนต้องการมะม่วง
ครับ
อ่า
แล้วถ้าเราเป็น ผู้ขายหรือมีของ
เป็นผู้ขายมะม่วงอยู่
ครับ
ตอนนี้เต็มเลยกำลังติดรูปเต็มเลยนะตอนนี้นะ
อ่าครับ
เราสามารถมารับออเดอร์มา take ออเดอร์ตรงนี้ได้
มาแล้วออเดอร์เลย
ใช่
เฮ้ยมี
ใช่
นะ
ปุ่มวิเศษอย่างนั้นด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับเราก็สามารถรู้ได้แล้ว
นี่ไง คุณนุ้ยเพิ่งได้ยินใช่ไหม
เอ
ส่ง
อ
ทำได้
quotation ไปได้เลยครับเธอส่ง
ชื่อปุ่มอะไรนะคะอาจารย์
อาลีซอสโปร
อาลีซอสโป ครับ
แล้วมีในวันสัมมนาไหมคะถ้าอยากรู้ปุ่มเนี่ยอยากเห็นด้วย
แน่นอนแน่นอนทีเด็ด
แค่วันสัมมนามาฟังฟรีได้เลยครับ
อ๋อไฟฟรี
ตอนมาสัมมนา
สาม
ด้วย
นะถ้าใครมาบอกอาจารย์ว่าขายอะไรนะอาจารย์ทำให้ได้ออเดอร์ภายใน1วันเลย
สองชั่วโมงฟรี ใช่
นี
คุณพระช่วย
่สามารถ
สัมมนาวันไหนคะอาจารย์
ครับก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า
ค่ะ
สรุปนะครับเมื่อกี้ที่อาจารย์หลุยพูดมานะครับว่าเวลาเราจะทำ alibaba.com เนี่ยนะครับซื้อกับขายนะครับสามารถทำได้ทั้งคู่นะครับซื้อก็เรียกว่าสนุกสนานเอามาขายเมืองไทยนะครับแต่ถ้าจะ
อืม
เราขายออกไปเนี่ยนะครับของที่เมืองไทยอะไรเป็นพระเอกของเมืองไทยเอาไปขายสู่ชาวโลกระเบิดระเบ้อเลย
วันเดียวใช่ไหมสามารถทำให้มีลูกค้าได้เลย
นะครับ วันเดียวรู้เลยทำได้เลยนะครับ
อยากเรียนอยากเรียน
ก็สัมมนาคราวหน้านะครับก็วันพฤหัสหน้านี้แล้วนะครับรอบเช้า 10 โมงนะครับแล้วก็รอบบ่ายบ่าย 2นะครับอย่าลืมนะครับส่ง SMS มานะครับ บอกชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็วงเล็บว่าอาลีบาบานะครับแล้วก็ส่ง SMS มาที่ 4221309 นะครับ
อ๋อ
100 ท่านเท่านั้น
ร่วมฟังสัมมนาฟรี alibaba.com ทุกวันพฤหัสบดี ณ อาคารวรรณสรณ์ถนนพญาไท คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS สำรองที่นั่งโดยการพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อนามสกุล แล้วส่งมาที่ 4221309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น
น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับภาพรวมของอาลีบาบาแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านคงอยากจะรู้แหละว่าแล้วทำงานยังไงคืออยากรู้ข้อมูลเชิงลึกว่างั้นเถอะวันนี้ค่ะอาจารย์หลุยได้เตรียมมาเพียบเลยสำหรับดูว่า
ครับ
อาลีบาบาเนี่ยเจ๋งยังไงแล้วก็ทำงานยังไงค่ะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาค่ะ
ครับ ครับ
ครับ